ของแหล่ง
ชอบน้อง
คือเบื่อพี่มากชอบหน่อย มืดมาก
I want to eat ไอศกรีม
แกสิมา
มือสองจะต้องชอบ
กับ
เอโย เฮ้ย
แกสิมา
ไม่ใช่
ทำไมฉันเสียงสูง
กูพูดว่าเอโย เอโย
ฮัลโหล หนึ่งสองสามฮัลโหล วันนี้นะคะก็อยู่กับรายการใหม่ของณัฐภพที่เพิ่งคิดกันเมื่อกี้เลยคือ
ว่า
ไปหลาดนั่นเองค่ะ
ไปลาด
ไปหลาดคืออะไร
ภาษาคนใต้เหรอ
ตลาดแบบไปลาดไปลาด
ตลาดไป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 ลาด
ไปลาด ประมาณนั้น
เริ่มต้นของณัฐภพคือเราเป็นร้านขายเสื้อผ้ามาก่อนเนาะซึ่งร้านขายเสื้อผ้าเราขายมือสอง
อือฮึ
เราจะชอบเดินตลาดมือสองกันมาก
ที่สุดอะ
แล้วช่วงรายการเนี้ยไปลาดอ่ะ ก็คือพาไปเดินตลาดมือสองนั่นแหละ
จบตามตัว
อาจจะเป็นแบบ ตลาดเล็กตลาดใหญ่ตลาดอะไรที่เราสามารถไปได้หุยมืดมาก ได้แล้ว
ได้แล้ว มันมีความ ไม่รู้ว่าแค่เห็นว่ามันเป็นมิกกี้เมาส์ก็ชอบแบบ แค่มันมีความแบบวินเทจนะ
วินเทจมากวินเทจมาก
น่ารักนะ วินเทจมากเลยอ่ะ
เอาไปติดอะไรอ่ะ
อันนี้เล่มเท่าไหร่คะ10 บาท เอาเลย ฉันชอบ ไอ้นั่นจำได้ไหมที่ซื้อไปขายหัวเราะวันก่อนไม่ได้อ่าน <laughs> ซื้อไป
ซื้อเก็บ
ซื้อเก็บไม่ได้อ่านแกนี้น่ารักมากไปนอน แต่ ไม่มีเงินสด
เอาไว้ไอแอบแอบไปแต่ถ้ามีเงินแล้วจะพามาดู
ขอบคุณค่ะ
เขาเก็บให้มึงแล้วมึงก็มาเอา นี่คือร้านตุ๊กตา ที่คราวที่แล้วเราได้ สนูปี้ไปเยอะมากจากร้านนี้ คือวันนี้จะหาเป็นสนูปี้นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่า
อันนี้น่ารักอ่ะ หน้าตาแปลก
ถามไม่หน่อย
ๆพี่คะมีสนุปปี้ไหมคะ
หนูจะหา
นี่ไงตีนแกยังไม่มีตัวนี้ ใส่เสื้อบอลด้วย
ช่วงนี้กำลังฮิต
คือ in trend เกิน
อันนี้ตัวเท่าไหร่นะคะ
แกมีย่างตัวนี้เหมือนมีแล้วเลย เร็วๆไปกินอะไร เอาเสื้อบอลอ่ะเสื้อบอลเอาเสื้อบอลเอาตัวเสื้อบอล
บอกว่ามันมีเยอะมาก อันนี้น่ารัก
แกเห็นป้าว่าฉันถ่ายอยู่
เกินอ่ะช่วยหาหน่อยฉันหาไม่เก่งอ่ะ
โอ้ยฉันก็ไม่ค่อยเก่งหรอก
ฉันเปลี่ยน ฉันชอบอันนี้แล้วกัน
ทำไมแกถึงชอบสนุป
ผู้โต
ทำไมแกชอบสนุปปี้
ฉันความจริงฉันไม่เคยดูสนุปปี้ด้วยซ้ำ
แต่ โดนยัดเยียดเหรอ
แต่ ฉันชอบลายเส้นสนุปปี้เฉยๆแบบเวลา
อ๋อ มันมีความวินเทจอุ้ยแกเอาตัวนี้ไหม ไปตกแต่งห้องอ่ะ
อีกแล้วไปตกแต่งส่วนไหนไม่รู้ห้องกูแม่งโคตรรกอ่ะ
คือตัวนี้น่ารักมาก
อันนี้มันต้องมีร้าน แล้วก็กระเป๋าร้านนี้เราก็ได้
ฉันว่าเราต้องรีบอะต้องไปดูกระเป๋า
ร้านนี้เลยทุกคนอยู่ตรงหัวมุมบอกเลยว่าคนเยอะมากและราคาดีมาก เดี๋ยว
40 บาท2ใบ2 กางเกงตัวนั้นที่เขาถือเห็นปะเท่อะ แต่พี่รออยู่ มีแต่ของน่าสนใจนะคะบอกเลยว่าคนรักมือสองจะต้องชอบมาก นี่เขาวางขายกันริมถนนกันแบบนี้เลย อ่ะ คือเบื่อพี่มากชอบหน่อย
เราคิดถูกคิดผิดว่าที่ชวนพี่มา
เดี๋ยวเรายังไม่ เข้าไปดูข้างในเลยอาจจะเจอ
ไปเร็วๆ
ซินถามตัวนี้ให้หน่อย
ตัวไหน
ตัวนั้น
ตอนนี้ตัวละ 30เอาไปให้ไหม
นี่เหรอ Yes sir
อ่ะ เอาไปแล้วใช่ป่ะ
ตัวเนี้ย
ไหนคะตอนนี้ได้150
หยิบให้ดูหน่อย
ถูกแล้วพี่เอาดูขายได้นะ หนูขายไม่แพงนะ
ว้ายน่ารักอ่ะ มันขยับได้
เพราะอย่างอนิเมะอย่างเงี้ยบางคนเขาขายไม่
น่ารักอ่ะ น่ารัก
ก็ขายกระจาย
ของขวัญปีใหม่ย้อนหลังณัฐภพได้นะ น่ารักนะ
เดี๋ยวฉันออกให้70
โอ้ค่าข้าวเมื่อกี้เลย
มาดูใหม่นะคะ
น่ารักน่ารักเอาวางวางวาง
ได้เท่านี้เลยจ้ะพี่เองไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงวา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 งก่อนเดินเดินก่อนเพิ่งมาเพิ่งมา
ไซส์นี้ราคาเท่านี้ไม่แพงนะ
โอ้ไซส์นี้ราคาเท่านี้ไม่แพงนะ
ใช่ งั้นซื้อให้หน่อย ไปไปไป น่ารักน่ารักติ๊กถูกขอเก็บไว้ในใจ ขอเก็บไว้ในใจ
อิบอิบอิบ
อิบอิบก่อน อะไร150
เฮ้ย150อะไร150
คือจะบอกว่าคนเยอะมาก ไดโนเสาร์
ใช่ค่ะ
ไหน
ใช่ แต่อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่อะค่ะ
โพนี่ เป็นม้าโพนี่ค่ะ
ใช่เหรอ
เออ ม้าโพนี่ไม่ได้ร้องแบบนี้
พี่ชอบของเล่นปะ
ชอบ
ไม่ชอบของเล่น
ไม่ชอบน้อง มันไม่มีอะไรอ่ะ ไม่พอล้วงปุ๊บแล้วเขาก็แบบ
ก็คนล้วงอย่างเงี้ย พี่ค่ะ What is my bag?
Yes, queen. เอ ใหญ่มาก
คือเป็นตัวของตัวเอง เปปเปอร์
ฉันเป็นแบบเปล่าเหรอ
ยังไง
ว่าไงแม
ร้านนี้ไม่ได้เลยเหรอรอบที่แล้ว
่ ไม่ได้เลยแม่
อยากได้พวงกุญแจน่ารักอ่ะไม่ต้องเป็นตุ๊กตาในกระแสก็ได้แต่แค่แบบทรงแปลกๆน่ารักน่ารักจะมีอะไรน่ารัก
ไปดูแม้หนูมีร้านตุ๊กตาร้านหนึ่ง
เอาไปไป
ตุ๊กตานะไม่ใช่
เป็น
ตุ๊กตานะ
พวงกุญแจอ่ะแบบ
เป็นพวงกุญแจตุ๊กตาแบบนุ่มๆที่ไม่ใช่โมเดลอะ
เออ เออก็ได้ได้
เอาเลยอยากได้แบบไหน
แต่แล้วแบบนั้นก็ได้
แต่ว่าค่อยๆตะล่อมไล่ๆไปได้ปะ
โอเคโอเค
อยากเอาเป็นแบบมาลอยแล้วเป็นเข็มขัด
อ่า งั้นก็ได้แหละร้านนั้นอะร้านแก แต่ข้างในดูวุ่นวายอยากเข้ามาก
เดี๋ยวลอง Is I want to eat ไอสกี เขามองครับก็ตอนนี้นะครับแล้วก็ เดินมา นะ เราก็เดินรอบๆไปหมดแล้วนะทุกคน
เอาไหม
จริงนะอันนี้
กระเป๋าฉัน
กระเป๋ามึงอะ
ไม่แบกของเนี่ยคือไม่รู้จะแบกหาเหี่ยวไหมว่ารู้ว่าต้องมาเดินตลาด
จัดองค์อยู่
จัดองค์ โทษนะคะ ลูกพี่ชอบอะไรแบบนี้เนาะ
เอา
ไม่เปิดอยู่ปะ
เอออีตอนที่พูดตรงนั้นอ่ะมันบิดอยู่อ่ะ
<laughs>
จบเลย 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 ได้
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
งบเราหมดหรือยัง100อ่ะ
เหลือ20
แกเขาได้หรือเปล่า
เบเบ เบเบ
เคยเล่นหรือเปล่า
อืม มีเป็นไอ้นี่เลยอ่ะที่เป็นอ่างแบบ
อ่า
ลานประลองอ่ะ
อ่า
ฮัลโหล ยังไม่ได้เสียบ
ไม่เป็นไรพูดเลย
นี่ของอ่าง
อันนี้เราไปไหน
เราจะไปที่ติ่มนมสดกันนะคะทุกคน
ติ่มนมสดนะคะ ด้วย
ติ่มจ้าติ่ม
คือเขาแย่งซีนอ่ะ <laughs> เอาว่ามา
จบ
ว่าเลยว่าเลยว่ามา
ก็ดีทำแบบบ้าๆดิกรีดดิ ชอบกินนะก็กรีดดิสองคนละ
ไม่ใช่คนบ้า ร้องเพลงที่ร้องเพลงเขาตัว TikTok แกถ่ายรูปให้หน่อย feel แฟชั่น
อันนี้คือหน้าที่ของน้องๆนะคะ เข้าใจไหมหนู
ปลุกตลอดแต่ก็ไม่เคยจะได้เอาไปลง
พอเห็นท่าพี่แล้วมัน ใจเต้นแรงเกิน ตัวแม่
โอ้ยได้อีกูมันรีเทาได้ ไม่เอามันนะมันเยอะมันดูไม่สวย
โอ้ยเดี๋ยวแกก็ไปแต่ง เดี๋ยวก็ไปแต่งรูปแต่งมาแต่งรูป
มันมีใครไม่แต่งบ้าง
แหม
ทำเราจะทำหน้าดี
แบบว่า ต้องการแค่บางเวลานึกออกปะเออแบบเนี่ยไปทำให้เขารู้สึกแบบนั้นแล้วเขาก็พูดแบบนี้กับเราเราก็แบบเออมันก็จริง แต่มีความคิดเราก็พูดขึ้นมาว่าก็เธอมาจีบเราก่อนน่ะนึกออกปะคือเราไม่ได้100%กับเธอตั้งแต่แรก เออ ใช่ไหม
ไม่เล่นก่อนเราก็ไม่เล่นกลับปะ
ไม่ คือถ้าเล่นกลับอะก็โอเคแต่อันนี้ไม่ค่อยเล่นกลับ
โอ้โห
มันก็จะทำให้เขาคิดว่า เราอะ
ยังไงกับเขาเหรอ
ตอบ หาเวลาตอบนิดนึงเวลาแบบ หาของไม่ตอบแบบไม่ว่างเลยไลน์เยอะมากแบบง่วง
ไม่แต่
แค่เนี้ยถ้าเขาชอบเราจริงอ่ะเขาจะเข้าใจเราแค่ตอบให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะตอนนั้นทำไมเราหายไปนานๆแค่แบบนิดเดียวประโยคเดียวก็ได้
มือ
มันเหมือนเราไม่สนใจเขาไม่ได้อยากจะคุยกับเขามากขนาด
ก็ย้อนกลับไปไงก็ ถ้าเขาชอบมันก็จะถ้าเขาชอบเขาก็ต้องแสดงความต้องการมาอยู่แล้ว
เขาก็แสดงอยู่แต่ว่าเรา ถ้าที่ฟังมา
เออเป็นที่เราเองเรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้ เราก็เลยต้องรับสิ่งนี้โดยการอยู่คนเดียวอยู่กับพี่
พี่ครับพี่แกก็อยากมีแฟนจ้ะ
แม้เดี๋ยวพอถึงตาตัวเองนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
เริ่มแล้วพี่เขาเริ่มเป็นแล้ว
แค่สนามพร้อมแล้ว